สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งในภาคเรียนนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาด้วยกัน 2 เรื่องใหญ่ๆนะคะ คือเรื่องของอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรธนบุรี ซึ่งเนื้อหาของภาคเรียนนี้บอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นสิ่งจำเป็นที่นักเรียนจะต้องมีนั่นก็คือความตั้งใจแล้วก็ความเอาใจใส่ในการเรียนเนอะ สำหรับเนื้อหาของชั่วโมงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่า อาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายาวนานถึง 417 ปี ดังนั้นเนื้อหาเยอะแน่นอน แต่ว่าครูจะแบ่งออกเป็น 3 part สำคัญด้วยกันนะคะ part ที่ 1 เลยเนี่ยก็คือเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งก็คือเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้ ส่วนในชั่วโมงต่อๆไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประวัติแล้วก็บุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราจะได้เรียนกันก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาก่อนว่ามีความเป็นมาอย่างไร เนื้อหาเยอะนะคะนักเรียนสิ่งจำเป็นเลยคือดาวน์โหลดสไลด์ของครูเก็บไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าครูจะลงสไลด์ให้แค่1สัปดาห์เท่านั้น แล้วหลังจากนั้นครูจะลบออกจากไลน์กลุ่มของเรา เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ให้กับคุณครูท่านอื่น ดังนั้นขอให้ รีบเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดูในช่วงเวลาสอบนะคะจำเป็นมากๆค่ะ อาณาจักรอยุธยานะคะ ก็มีเมืองหลวงที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ ในชื่อของกรุงศรีอยุธยา นักเรียนทราบไหมคะว่าอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชอะไรคำตอบนะคะ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้สถาปนาเป็นราชธานีขึ้นมาในปี 1893 ค่ะ แล้วก็ล่มสลายไปเมื่อปีพ.ศ. 2310 รวมระยะเวลาของกรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้นแล้วเนี่ย 417 ปี ซึ่งก็นับว่ายาวนานมากๆเลยนะคะนักเรียน อยุธยาเนี่ย มีกษัตริย์ทั้งสิ้น 33 พระองค์ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกษัตริย์พระองค์แรกกันค่ะ ผู้ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีนะคะ ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองค่ะนักเรียน สาเหตุที่เลือกกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเพราะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำสำคัญ 3 สาย ก็คือแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยชัยภูมิแบบนี้นะคะ มีแม่น้ำ3สายมาล้อมเนี่ย ก็เลยทำให้อยุธยาเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนกับเกาะ ซึ่งสามารถที่จะ เป็นปราการทางธรรมชาติที่ป้องกันข้าศึกศัตรูได้นะคะก็นับว่าเป็นชัยภูมิที่ดีประกอบกับมีลำคลองเล็กน้อยมากมายหลายสายเลยก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเหมาะแก่การทำนาเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ซึ่งเขาก็เรียกกันว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหละในบริเวณกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะนักเรียนข้อสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากทะเลเท่าไรนักนะคะก็ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติได้อย่างง่ายดายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะนักเรียน จากที่เราเคยเรียนกันไปเมื่อตอนภาคเรียนที่1นะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเรามีการติดต่อค้าขายกับทั้งชาวอินเดียชาวจีนแล้วก็มีการรับเอาอารยธรรมจากต่างชาติเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมจีนอารยธรรมอินเดียและอารยธรรมตะวันตกนะคะซึ่งก็เข้ามานานมากแล้วค่ะต่อมานะคะที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของพัฒนาการทางด้านต่างๆของอาณาจักรอยุธยานะคะซึ่งด้านแรกก็คือด้านของการเมืองการปกครองและในด้านที่2นะคะก็คือด้านเศรษฐกิจทางด้านแรกนะคะด้านการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาเนี่ยก็ถือได้ว่าพระมหากษัตริย์คือบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดนะคะก็คือเปรียบได้ดังสมมุติเทพหรือเป็นเทวดาโดยสมมุติเลยค่ะนักเรียนก็คือมีอำนาจมากที่สุดแล้วก็ในการที่จะปกครองบ้านเมืองนะคะพระมหากษัตริย์ก็จะต้องยึดหลักทศพิธราชธรรมเพื่อที่จะปกครองบ้านเมืองให้ ประชาชนแล้วก็ข้าราชบริพารอยู่เย็นเป็นสุขทีนี้ในเรื่องของการเมืองการปกครองของสมัยอยุธยานะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันคือการเมืองการปกครองในช่วงอยุธยาตอนต้นตอนกลางและตอนปลายเดี๋ยวอันนี้อาจจะพูดเร็วๆนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนักนะคะเดี๋ยวครูจะทำสไลด์แนบเอาไว้ให้ที่ด้านข้างเนาะนักเรียนจะได้รู้ว่าในสมัยอยุธยาตอนต้นตอนกลางและตอนปลายเนี่ยเขามีการปกครองแบบไหนบ้างซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆตามสมัยค่ะนักเรียน มาดูการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาตอนต้นกันนะคะนักเรียนก็เริ่มตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองกันเลยค่ะนักเรียน โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยเขาได้แบ่งการปกครองออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะก็คือการปกครองส่วนกลางการปกครองส่วนหัวเมืองแล้วก็การปกครองหัวเมืองประเทศราช3ข้อนะคะนักเรียน เดี๋ยวไปดูกันแบบละเอียดเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยมีอะไรบ้างการปกครองส่วนกลางนะคะก็คือการแบ่งส่วนราชการออกเป็น4ส่วน4กรมที่เราเรียกกันว่าจตุสดมนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นกรมเวียงกรมวังกรมคลังและกรมนา4ข้อนี้นะคะเดี๋ยวครูทำสไลด์เอาไว้ให้ดูข้างๆเนาะนักเรียนจะได้รู้ว่าหมายความว่าอย่างไรมาค่ะการปกครองส่วนหัวเมืองก็จะแบ่งส่วนราชการออกเป็นเมืองหน้าด่านหัวเมืองชั้นใน แล้วก็หัวเมืองชั้นนอกนะคะ ซึ่งตรงนี้เช่นกันเดี๋ยวครูทำสไลด์เอาไว้ข้างๆนะคะ ให้นักเรียนได้รู้ว่าในการปกครองของช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยการปกครองส่วนหัวเมืองมีเมืองไหนบ้าง และสุดท้ายนะคะ หัวเมืองประเทศราช ซึ่งในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยมีแค่3ที่นะคะ นักเรียนก็คือเมืองสุโขทัย ปัจจุบันก็คือจังหวัดสุโขทัยของเรา เมืองมริดและทวาย ปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณประเทศพม่าหรือเมียนมานะคะ ก็คือเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละ หัวเมืองประเทศราชเนี่ยเขา เป็นเมืองหรือแคว้นที่ยอมรับอำนาจของกรุงศรีอยุธยา เมื่อถึงเวลาก็จะมีการส่งเครื่องราชบรรณาการ เอามามอบให้กับกรุงศรีอยุธยาตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ จะเป็นกี่ปีกี่เดือนก็ว่ากันไป และที่สำคัญเมื่อถึงเวลาที่กรุงศรีอยุธยามีข้าศึกเข้ามาหรือมีการรบเนี่ย หัวเมืองประเทศราชก็จะต้องส่งกองทัพเข้ามาช่วยเราเพื่อร่วมรบด้วยนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการปกครองในสมัยอยุธยาตอนต้น เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยค่ะนักเรียน ต่อมานะคะในรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการปฏิรูปการปกครองนะคะ ก็เลยทำให้การปกครองจากเดิมนะคะ ในยุคของสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเข้าสู่การปกครองในสมัยของอยุธยาตอนกลางค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะ มาเริ่มกันที่การปกครองส่วนกลางก่อนเลยนะคะ ในสมัยการเมืองการปกครองของอยุธยาตอนกลางเนี่ย ส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีการแยกอำนาจออกเป็น2ฝ่ายนะคะ ก็คือฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหารเนี่ยจะมีสมุหพระกลาโหมนะคะ ที่คอยทำหน้าที่ดูแลกิจการทหารในหัวเมืองต่างๆ ส่วนฝ่ายพลเรือนก็จะมีสมุหนายกที่คอยทำหน้าที่ดูแลกิจการพลเรือน แล้วก็ใน ช่วงการปกครองทางตอนกลางเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจตุสดมสี่นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนชื่อนั่นแหละ จากเดิมนะคะ กรมเวียงก็เปลี่ยนเป็นนครบาล กรมวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกร กรมคลังเปลี่ยนเป็นโกษาธิบดี และกรมนาเปลี่ยนเป็นเกษตราธิการนะคะ เดี๋ยวครูขึ้นไว้ให้ข้างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ ในส่วนของการปกครองหัวเมืองนะคะ ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็มีการปฏิรูปก็คือมีการยกเลิกเมืองลูกหลวงนะคะ แล้วก็เหลือเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก แล้วก็หัวเมืองประเทศราช ซึ่งตรงนี้นะคะ แน่นอนเลยครูจะแนบสไลด์เอาไว้ให้ที่ด้านข้างนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าหัวเมืองในแต่ละชั้น แล้วก็หัวเมืองประเทศราชเนี่ยมีเมืองอะไรบ้างในการปกครองในยุคกลางค่ะ และสุดท้ายนะคะ การเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาตอนปลาย ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาเริ่มเสื่อมอำนาจลงบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ในรูปแบบของการเมืองการปกครองเนี่ยก็จะยังยึดตามรูปแบบของยุคกลางอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ในสมัยของรัชกาลของสมเด็จพระเพทราชาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นการจำกัดอำนาจของขุนนางนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครูจะแนบสไลด์เอาไว้ให้ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะอธิบายควบคู่ไปด้วยแบบเร็วๆค่ะนักเรียน สำหรับการปกครองในตอนปลายนี้นะคะ พระเพทราชาก็แบ่งการปกครองออกเป็น2ฝ่ายก็คือหัวเมืองฝ่ายเหนือกับหัวเมืองฝ่ายใต้ โดยให้สมุหพระกลาโหมทำหน้าที่ดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ และสมุหนายกทำหน้าที่ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ ส่วนหัวเมืองชายทะเลนะคะ ก็มอบหมายให้กรมพระคลังเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล อย่างที่บอกเพื่อเป็นการจำกัดไม่ให้พวกขุนนางผู้ใหญ่มีอำนาจมากจนเกินไป นี่ก็คือการปกครองของอยุธยาทั้ง3รูปแบบค่ะ ทั้งทางตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย เดี๋ยวเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเข้าสู่เรื่องของเศรษฐกิจในสมัยอยุธยาค่ะนักเรียน ในด้านเศรษฐกิจของสมัยอยุธยานะคะนักเรียน ตรงนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เนื้อหาของเรามันมากจนเกินไปนะคะ ครูขออธิบายแบบคร่าวๆในเรื่องของรากฐานทางเศรษฐกิจก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าลักษณะชัยภูมิของอยุธยาเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำนะ โดยมีแม่น้ำ3สายมาล้อมรอบ ก็คือแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา 3สายเนี้ยพอมาล้อมแล้วก็จะมีคลองเล็กคลองน้อยที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของอาณาจักรอยุธยาทำให้อาณาจักรของเรามีความชุ่มชื้น มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก ทั้งการปลูกข้าวนะคะ แล้วก็การปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ มีการจับสัตว์น้ำ มีการ เลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งอาชีพพื้นฐานดั้งเดิมเลยของชาวบ้านของประชาชนในอยุธยาก็คือการทำการเกษตร แต่นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีการค้านะคะนักเรียน ซึ่งในสมัยก่อนอยุธยาเนาะก็จะมีป่าโทน ป่าตอง ป่ามะพร้าว ป่านู่นป่านี่ อันนี้เยอะมากมายเลย ก็คือแต่ละย่านก็จะขายสินค้าที่แตกต่างกันออกไป แล้วลักษณะการค้าของอยุธยาเนี่ยจะเป็นลักษณะการค้าแบบผูกขาดค่ะนักเรียน เนื่องจากในสมัยนั้นนะคะ มีพ่อค้าชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายกันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นสินค้าบางรายการก็จะจัดเป็นสินค้าผูกขาด ซึ่งทำให้มันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ตรงนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากในหนังสือเพิ่มเติม เนื่องจากการบ้านของวันนี้นะคะ ครูจะตั้งคำถามแล้วให้นักเรียนตอบคำถามค่ะ ซึ่งคำถามนะคะ นักเรียนสามารถหาได้จากในหนังสือเรียนประกอบในวิชาประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อหาของวันนี้เนี่ยยาวจนเกินไปนัก นักเรียนจะได้ไม่เบื่อที่จะดูหน้าครูบ่อยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้การบ้านของเราไม่ต้องอัดคลิป ไม่ต้องทำ mind mapping แต่เป็นการสืบค้นแล้วก็หาความรู้จากในหนังสือเพื่อนำมาตอบคำถามของครู แน่นอนค่ะนักเรียนการส่งงานของเรานะคะ ก็ยังส่งในห้อง Open Chat ส่งงานครูบุ๋มเหมือนเดิมนะคะ ส่วนในอัลบั้มที่อยู่ในไลน์กรุ๊ปของเราเนี่ย อันนี้จะเป็นการ แนบภาพประกอบหรือสไลด์เนื้อหาที่ครูต้องการให้นักเรียนดาวน์โหลดเก็บไว้สำหรับดูในช่วงเวลาสอบ แล้วก็ต้องการให้นักเรียนส่งภาพในขณะที่นักเรียนกำลังดูคลิปวิดีโอ หรือภาพขณะที่นักเรียนกำลังทำงานมาไว้ในห้องนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีหลักฐานในการทำงานเอามาส่งครู เนื้อหาของวันนี้นะคะค่อนข้างเยอะ อยากให้นักเรียนดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ทุกคนนะคะสำหรับสไลด์ที่ครูทำไว้ให้ แล้วก็ในการส่งงานนะคะ อยากให้นักเรียนส่งงานให้ตรงเวลา เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาไปทำในวิชาอื่นๆด้วย เนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์ของวันนี้ก็คงต้องจบลงตรงนี้ แต่แน่นอนนะคะว่าสัปดาห์ถัดออกไปเนี่ยเรายังต้องมาเจอกันในเนื้อหาของอาณาจักรอยุธยาเช่นเดิมค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียน ตั้งใจทำงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ